นะครับ มีคำถามอะไรจะถามพี่ตุ๊กไหมเกี่ยวกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ยูยี่สิบสาม
ก็อยากจะคุยเรื่องสิบเจ็ดปีครับพี่ตุ๊ก
ต่อได้ครับ
อืม
เพราะเราเราเราตรงนั้นเน้นตรงสิบเจ็ดปีครับพี่ตุ๊ก
ได้ครับ
อืม
ว่าวันนี้ความหวังของสมาคมมัน มากน้อยขนาดไหนกับชุดนี้ที่เราหวังว่า ยี่ยี่สิบห้าปีแล้วนะเราไม่ได้ไปเยาวชนโลกอะครับ
เออใช่ใช่สิบห้าปีแล้ว
หลังจาก หลังจากนิวซีแลนด์ รุ่นรีซอร์เป็นรุ่นสุดท้ายอะครับ ใช่ไหมครับ
อืม
คือ ก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าในชุด ยู สิบเจ็ด ปีชุดนี้นะครับถือว่าเป็น Pilot Project ของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็คาบเกี่ยวมาจากทางตั้งแต่สมาคมชุดที่แล้วนะครับที่ได้มีการสั่ง
ครับ
โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีและเป็นโครงการนำร่องที่น่าจะเอาเป็นแบบอย่างเป็นโมเดลสำหรับในส่วนของบ้านเราแล้วก็ในเอเชียหรือว่าในโลกใบนี้ก็มีการเริ่มทำแบบนี้แล้วนะครับโครงการนี้เกิดมาเมื่อสองปีที่แล้วนะครับในส่วนของชาติไทยตอนนั้นก็มี
อืม ครับ
ประธานฝ่ายเทคนิคนะคือโมราเลสนะครับซึ่งมี connection กับฟีฟ่าแล้วก็รู้จักส่วนของอาร์เซนเวนเกอร์นะครับก็ได้ไปทำเรื่องไปทางฟีฟ่านะครับว่าอยากจะพัฒนาฟุตบอลในรุ่นของเด็กๆซึ่งอาร์เซนเวนเกอร์ก็เห็นด้วยนะครับแล้วก็เลยทำจดหมายไปทั่วทั้งโลกเลยนะครับว่าอยากจะเปิดให้นักฟุตบอลในรุ่น
อืม อืม
สิบเจ็ด ปีเนี่ยทำการแข่งขันในทุกๆปีชิงแชมป์โลกแล้วก็อยากจะ
ครับ
ให้เด็กในประเทศนั้นๆโดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยได้มีโอกาสหานักฟุตบอลจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศของตัวเองเนี่ยเข้ามาสู่ในโครงการซึ่งก็เรียกว่าโครงการ Talent ไอ ดี ของฟีฟ่านั่นเองนะครับแล้วทางสมาคม
ครับ
เมื่อในเมื่อติดต่อไปแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าสมาคมเป็นประเทศแรกๆนะครับที่ได้ทำเรื่องนะฮะไปเสนอยังฟีฟ่าแล้วก็ได้รับการอนุมัติมาโดยมีมิสเตอร์เคลลี่ซึ่งเป็นคนตัวแทนของฟีฟ่าซึ่งดูภูมิภาคในเอเชียของเราสามประเทศก็คือมีทั้งนิวซีแลนด์มีไทยมีเกาหลีใต้และประเทศไทยก็ได้รับการอนุมัติอนุมัติมาฉะนั้นเนี่ยก่อนอนุมัติมาเนี่ยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติด้วยนะครับเพราะว่าตอนนั้นให้การสนับสนุนเพราะว่าเราไม่ได้มีเฉพาะโครงการฟีฟ่า Talent ไอ ดี ที่จะคัดเด็ก สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเรามีโครงการ Grassroots ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องที่จะต่อยอดขึ้นมาถึง สิบเจ็ด ปีด้วยเท่ากับว่าเราสามารถพัฒนาเด็กรากหญ้าเข้ามาต่อยอดในรุ่นของ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ปีได้ซึ่งตอนนั้นก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่ออสนะฮะท่านนายกสมาคมคนที่แล้วรวมทั้งทาง ประธานฝ่ายเทคนิคนะฮะโมราเลสแล้วก็ผู้อำนวยการฝ่าย
อืม
รองผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคตอนนั้นก็คือท่านสมยศศรีกลิ่นศรีสุขด้วยนะครับหลังจากทำเรื่องเสร็จแล้วอนุมัติมาแล้วนะครับทั้งอนุมัตินี่ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะสิบเจ็ดปีนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
ได้อนุมัติมา นะครับก็มีการเฟ้นหาจากทั่วทั้งประเทศนะครับเด็กจากทั่วทุกเป็นพันคนนะครับมีทั้งโครงการ Grassroots และโครงการ FIFA Talent ไอ
อืม
ดี การ FIFA Talent ไอ ดี นั้นจะมีแมวมองของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นสเกลอยู่ตามสถานที่ต่างๆนะครับเป็นสเกลมาก่อนภาคเหนือก็มีคนหนึ่งภาคใต้ก็มีคนหนึ่งภาคตะวันออกภาคภาคตะวันตกภาคกลางนะครับภาคอีสานอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็คัดเด็กเข้ามาหลังจากที่คัดเด็กเข้ามาเนี่ย
อืม
ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคนะในส่วนกลางก็คือในตอนนั้นเป็นรองอยู่นะครับก็คือคุณทรงยศกิจศรีสุขนะครับได้เป็นคนเดินทางไปทำการคัดเลือกพร้อมกับทีมงานของสมาคมนะครับโดยใช้หลักการคัดเลือกในสไตล์ในรูปแบบของฟีฟ่านะครับฟีฟ่าก็จะมีรูปแบบการมาเลยว่าเลี้ยงส่งวงยิง control รูปแบบการทักษะการครองบอลแบบไหนยังไงจะให้คะแนนยังไงแล้วก็มีการเก็บวิดีโอเด็กทั้งหมดนะฮะทั้งโครงการเข้าสู่ในเป็นฐานข้อมูล Data ในส่วนของภาคเหนือก็มีหกสิบคนภาคใต้ก็หกสิบคนทีนี้เด็กทั้งหมดเนี่ยจะไม่หลุดรอดในโครงการนี้ไปได้ไม่หลุดรอดสตาฟโค้ชไปได้และทางผู้ในการเนี่ยก็จะเอา
ครับ
วิดีโอต่างๆมาวิเคราะห์ก่อนก่อนที่จะคัดเลือกตัวเด็กๆอันเป็นอันนั้นเป็นปฐมบทเริ่มต้นของการโครงการเด็กสิบเจ็ดปีในทุกวันนี้นะครับก็คือหมายความว่าเปิดโอกาสให้เด็กทั่วทั้งประเทศได้มีเป็นส่วนร่วมแล้วก็ใช้สเกลในในภูมิภาคนั้นๆเป็นสเกลเด็กมาก่อนหลังจากสเกลแล้วเนี่ยทางทีมงานส่วนกลางก็จะไปเป็นคนคัดเลือกอีกทีหนึ่งนะใช้เวลาประมาณ
อืม
สองสาม วันนะในแต่ละภูมิภาคครับอันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ
อ่าแต่นี้ผมอยากรู้ว่าพี่ตุ๊กเฝ้าดูการพัฒนาการของทีมชุดเนี้ยเด็กสิบเจ็ดปีชุดเนี้ย มองว่าเป็นไงบ้างครับ
หลังจากที่ท่านนายกสมาคมนะท่านนวลพันธ์ล่ำซำได้มารับเป็นนายกสมาคมเรียบร้อยแล้วเมื่อสัก หกเจ็ด เดือนนะแต่ผมก็ทำงานล่วงหน้าไปแล้วนะครับกับท่านดรชาญวิทย์
อืม
โดยการที่จะไปเป็นเกาแล้วก็ไปเป็นคณะกรรมการนอกรอบนะครับไปดูในการคัดเลือกมาแล้วนะครับหลังจากนั้นพอเข้าระบบได้รับการแต่งตั้งได้รับการรับรองจากกกทเรียบร้อยก็เดินหน้าเต็มสูบนะครับโดยที่มีผมแล้วก็ท่านดรชาญวิทย์ผลชีวินนะครับ
อยาก
ไปไปการคัดเลือกไปดูวิธีการไปดูรูปแบบนะครับแล้วก็จนถึงมีการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ที่เป็นชิงแชมป์อาเซียนนะฮะซึ่งเป็นช่วงเวลาดังกล่าวที่จะมีการเปลี่ยนแปลงพอดีนะครับช่วงนั้นก็มีการแต่ง
อืม
โค้ชเด็ดมีลาภนะครับแล้วก็ท่านผู้จัดการทีมทั่วไปนะครับคุณอนุอนุรุตนาคาสายเข้ามานะครับแล้วก็เวลาเตรียมทีมตอนนั้นต้องยอมรับว่าใช้เวลาประมาณสิบกว่าวันค่อนข้างฉุกละหุกนิดหนึ่งนะครับ
อืม
แต่เด็กก็สามารถทำได้ดีนะครับทำได้ดีก็คือว่าไปทัวร์นาเมนต์ในอาเซียนนั้นไม่แพ้ใครเลยนะครับเพราะว่านัดชิงก็ไปแพ้กับออสเตรเลียนะครับแล้วก็ทำหลายๆคนก็โชว์ศักยภาพให้เห็นว่าโครงการ
ใช่
Talent ไอ ดี ที่คัดนักฟุตบอลจากที่มีคุณภาพทั่วทั้งประเทศมาเนี่ยเปิดโอกาสมาเนี่ยเราได้เห็นเด็กๆมีโชว์ศักยภาพได้ในทุกตำแหน่งเลยนะครับหลังจากนั้นแล้วก็ทางสมาคมกับฝ่ายเทคนิคได้ก็มีคุยกันแล้วก็ประสานกันกับทางเซอร์จเด็ดโค้ชนะครับรวมทั้งท่านอนุรุตนาคาสายนะครับว่าเราสมควรที่จะเพาะเด็กพันธุ์นี้นะครับเด็กชุดนี้ให้เติบใหญ่เป็นอนาคตเพราะว่า ต้องการสร้างเด็กชุดนี้ให้ไปฟุตบอลโลกสิบเจ็ดปีให้ได้ก็มีการเก็บตัวอย่างต่อเนื่องนะฮะคุณอนุรุตนาคาสายก็อาศัย connection ตัวเองนะครับ เอาเอาบุคลากรทั้งโภชนาการทั้งวิทยาศาสตร์การกีฬาทั้งทุกอย่างนะครับรวมทั้ง connection
ครับ
ต่างๆที่มีสัพพะกำลังต่างๆรวมทั้งสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วแล้วก็ brainstorm กับฝ่ายเทคนิคนะครับ คิดวิธีการรูปแบบต่างๆนะครับเพื่อที่จะพัฒนาเด็กชุดนี้เพื่อจะเด็ดเป็นเฮดโค้ชนะครับแล้วก่อนที่จะมาถึงชิงแชมป์เอเชียนี้ก็มีการเก็บตัวมาอย่างต่อเนื่องใช้เวลาในการเก็บตัวถึงสามแคมป์ด้วยกันนะแคมป์หนึ่งก็ใช้เวลาเจ็ดวันและแคมป์สุดท้ายนี่ก็ใช้เวลาหนึ่งเดือนซึ่งถือว่าสมาคมให้ให้ความสำคัญกับชุดนี้มากนะครับและแต่ละแคมป์ก็มีการอุ่นเครื่องอย่างต่อเนื่องการอุ่นเครื่องก็มีการเปลี่ยนแปลงเด็กผู้เล่นผู้เล่นหลากหลายคนเข้ามานะแต่อยู่ในโครงการ
ครับ
Talent ไอ ดี ทั้งหมดอยู่ในฐานข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับก็มีสลับเข้าสลับออกที่เซอร์เจเด็ดจะเรียกใครเข้ามาฮะจนสุดท้ายนะวันนี้ก็ตกผลึกได้เด็กยี่สิบสามคนเสียดายอยู่คนเดียวฮะณัฐกิจโพสีเท่านั้นเองที่มีหาย
อืม
ในตำแหน่งปีกขวาเท่านั้นเองนะซึ่งเป็นความหวังของเราแต่ก็ยังมีคนอื่นที่ทดแทนได้นะครับอันนี้คือเริ่มต้นในกระบวนการที่คัดคัดเลือกแล้วก็อุ่นเครื่องที่ผ่านมาครับ
โอ้ถือว่า เรียกว่าเป็นตามแผนนะพี่หมอนะ
ครับก็ก็มีรูปแบบอะไรต่างๆที่ที่ชัดเจนทีนี้
อืม
เด็กชุดนี้เนี่ยเราเรียกเขาว่า Talent ไอ ดี เหรอครับหรือว่ามีชื่ออะไรเฉพาะไหมครับ
จริงๆแล้วก็เป็นเด็กโครงการนี้เกิดจาก Talent ไอ ดี ที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยร่วมกับฟีฟ่ามานะครับคือโครงการแบบนี้มันเป็นโครงการนำร่องที่จะสามารถต่อไปเนี่ยเราจะสามารถคัดในรุ่น สิบสี่ ขึ้น สิบห้า ปีได้หรือว่ารุ่น สิบเก้า ขึ้น ยี่สิบ ปีได้นะครับแต่รุ่นใหญ่ในโครงการใหญ่เนี่ยเราจะต้องคัดจากสโมสรแล้วเพราะว่ารุ่น
ครับ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีเนี่ยเขาจะอยู่สโมสรเล่นชุดใหญ่หมดแล้วฉะนั้นมันสามารถคัดได้จากรุ่น สิบสอง ปีไปถึงในรุ่นถึง สิบเก้า ปีซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่จะหาเด็กทั่วทั้งประเทศที่มีคุณภาพต่างๆและเปิดโอกาสให้คนไทยทั้งประเทศได้มีส่วนร่วมนะครับคนไหนดีก็เข้ามาสู่ระบบได้แล้วก็จะเก็บอยู่ในฐานข้อมูลแล้วก็เด็กคนนี้ก็จะไม่หลุดไปไหนนะครับโค้ชคนไหนเข้ามาสานต่อก็จะมีฐานข้อมูลเนี่ยที่จะต่อยอดกัน
อืม
ไปนะฮะ
เดี๋ยวจะว่าทำได้ดีนี่มันเป็นบอลหญิงด้วยนะพี่พี่ตุ๊กนะเพราะผมเห็น
ใช่ครับ ยี่สิบเจ็ดปี คัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็สิบเจ็ดปีก็คัดแล้วได้ได้รับโค้ชมาจากฟีฟ่าเช่นกันอยู่ในโครงการนี้เช่นกันนะ
ค้น อะไรค้นป่าหาชบาแก้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมเห็นว่ากำลังค้นเอ่อเรียกว่า เข้มข้นเลยอ่ะการคัดตัวผมผมเห็นแล้วโอเคนะถือว่าโอเคเลย
ก็คัด ฟีฟ่านะครับแล้วใคร มีฝีมือนะครับก็เข้าสู่ระบบแต่บางคนไม่ไม่มีฝีมือหรือว่าอาจจะด้อยกว่านี่ก็กลับไปสู่สโมสรเองไปพัฒนาแล้วเด็กก็อยู่ในฐานข้อมูลต่อไปก็กลับมาเรียกมาใหม่ได้นะครับ
อืม อืมเนี่ย
เอ่ออีกอีกเรื่องหนึ่งเอ่อผมเคย
อ่า
ในชุดก่อนๆเนี่ยผมคิดว่าเราก็เคยประชุมร่วมกันนะสมัย ที่มีคณะกรรมการอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย อันหนึ่งก็คือที่บอกว่าฐานข้อมูลเนี่ยสมมุติว่าสมมุติว่านะนักฟุตบอล Talent ไอ ดี รุ่นอายุสิบเจ็ดปีเนี่ยเขามีเลขรหัส เหมือนเป็นเลขประจำตัวของเขาที่จะเข้ามาสู่ในระบบฐานข้อมูล Big Data ของสมาคมฟุตบอลไหมครับเพราะว่า
ก็มี ก็จะมี เลขรหัสของตัวเองนะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลที่อยู่ตำแหน่งการเล่นโรงเรียนนะครับมีครบน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่ยังไงเราเก็บไว้หมดนะฮะ ทั้งฝ่ายเทคนิคในเก็บไว้ตอนนี้ข้อมูลฐานข้อมูลของเรานี่ต้องขออนุญาตเรียนว่ามาเก็บในช่วงสอง
อืม
สองปีหลังนี้เองนะครับก็เริ่มกระบวนการเข้าสู่ระบบของมาตรฐานสากลแล้วครับ
ครับ
ก็อีกการหนึ่งมันมันจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาทางการแพทย์ด้วยนะฮะแบบวันหลังผมอาจจะขอขอไปดูหน่อยนะครับ เพื่อที่จะ ประวัติการเจ็บป่วยหรือการที่จะมี การเช็คการอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่ายังไม่เคยเห็นนะฮะ
ก็เดี๋ยวผมจะเรียนท่านผู้จัดการทั่วไปนะคุณอนุอนุรุตนาคาสายนะครับซึ่งท่าน
ครับ
แล้วก็ท่านดูแลทีมนี้มาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวจะกราบเรียนให้นะเพราะว่าพรุ่งนี้จะแข่งขันเดี๋ยวผมเจอท่านผมจะเรียนให้ท่านให้ทราบนะครับ
ก็ยังไงเอาเอาเบอร์โทรศัพท์ผมให้ท่านไปด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าก็ อยากจะอันที่หนึ่งนะฮะผมคิดว่านักฟุตบอลทุกคนเนี่ยอาจจะต้องคล้ายๆมีความรู้ในเรื่องนี้ติดตัว
อืม
เพราะว่าเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาอาหารเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่นักฟุตบอลเนี่ยจะต้องทำด้วยตัวเอง
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าเราในฐานะผู้จัดการทีมโค้ชเราไม่สามารถดูแลเขาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว
ครับ
นะมันต้องเกิดจากตัวเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเออถ้าทำแล้วเขาจะมีเอ่อหนึ่งไม่เจ็บไม่
อืม
อะไรง่ายอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเราต้องใส่ เอ่ออาวุธตรงนี้ให้กับเขาครับ
ครับ
ก็ก็เป็นความเห็นของผมนะฮะเดี๋ยวยังไงเราก็คุยกันได้ต่อไปครับ
อืม
ครับผมขอบคุณมาก
อ่า